เกือบแตกคนพันแล้วใช่ไหมไอ
ตอนนี้ไม่เอาไปยิงขู่เฉยๆคนพันอ่ะ พี่เพื่อนผมมาอีกคนนึงนะ ป่าเฟิร์สห้าว ป่าเฟิร์สห้าว มันพูดไม่ได้ พูดหน่อยดิพี่ ผมล้มสตั๊บป่ะพี่ ตายแล้ว
แป๊บนึง
อ้าวตาย
เลขตีมาด้วยดิ เลขที่9เข้ามาแล้วเลขที่9เลื่อนไปกะพอดี ชุดแลลงเหรอ ไหนชุดแลดูหน่อยดิ ใครสั่งให้ลง โอ้เดือด คนมาระวังข้างหลังด้วย สวยสวย ไอ้หน้าบ้านเราเต็มเลย เออเนี่ยกำลังเล่น อยู่ เฮ้ยมันอ้อมข้างหลัง ไปกัน
นี่ไงพี่
ถอย ไปสอง กูปั๊ม
ไอพี่มีของผมด้วยนะพี่อย่ายิงผมอย่ายิงผม
ตี
ไอพี่มีของผมด้วยนะตรงเนี้ย
ของกู
เซ็ตของผมอ่ะ
เอาใคร